คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านมายังรายการ ทอล์คกัน ซันเดย์ ครับ ผมวรรณชัยจิตติวงศ์พิสุทธิ์วาทินีห้วยแสน FM 105 MHz ครับ แพลตฟอร์มเดิมของเราที่จะพูดคุยเรื่องต่างๆที่น่าสนใจเป็นประเด็นเด่นและเป็นความรู้ตลอดจนแรงบันดาลใจครับพบกันเป็นประจำเช่นนี้ทุกค่ำคืน แต่สถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นสถานการณ์ในช่วงเวลาหลังจากสถานการณ์แผ่นดินไหวหมาดๆนะครับท่านผู้ฟังก็หวังว่าคงจะ ปลอดภัยทุกท่านแล้วก็ยังคงติดตามรับฟังข่าวสารอย่างต่อเนื่องรวมถึงติดตามพวกเราสองคนด้วยใช่ไหมครับพี่สุด
ใช่ค่ะ ก็ ช่วงท่ามกลางที่ทุกคนวุ่นวายแล้วก็หลายหลายหลายสถานที่ทั้งตัวสถานที่พักอาศัยทั้งคอนโดมิเนียม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดมิเนียมสูงๆนะคุณตีที่ได้รับความเสียหายไม่มากก็น้อยในแต่ละสถานที่ตรงส่วนนี้ก็จะ
ใช่
ทางส่วนอื่นๆเราก็คงติดตามกันต่อไปอะคุณตีว่าจะมีอะไร เข้าไปช่วยเยียวยาหรือในส่วนของที่การเสียหายเอกชนในส่วนของเอกชนจะเข้าไปทำอะไรยังไง เพราะว่าในภาคเอกชนจริงๆเขาบอกว่าตอนนี้จะตัดสินใจซื้ออสังหาเนี่ยก็จะต้องดูแล้วว่า
ใช่ อืม
บริษัทไหนเข้าไปช่วยแก้ไขให้กับลูกบ้านได้เร็วที่สุด นี่คือกลายเป็น
ใช่
โจทย์หลักของบริษัทที่กำลังจะซื้อใจของคนซื้ออสังหาคนต่อไปว่าเขาจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ยังไงอะคะคุณตีค่ะ
ใช่อาจจะมองเป็นโอกาสนะครับพิสุทธิ์ว่าผู้ บริหารจัดการผู้ที่เป็น developer ก็ดีเนี่ยนะครับ วิศวกรก็ดีนะครับก็น่าจะปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้นเพื่อจะแข่งขันกันเพื่อจะอย่างที่พิสุทธิ์บอกนะครับเพื่อจะสร้างมาตรฐานที่ดีแล้วก็ได้รับความไว้วางใจในยุคที่ความไว้วางใจลดน้อยถอยลงไปอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีต่อไปในแง่นี้ขณะเดียวกันผู้บริโภคเองหรือว่าผู้ที่จะลงทุนผู้อยู่อาศัยเองก็ดีอาจจะมองว่าโอเคมันอาจจะดูเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ราคาน่าจะตกต่ำลงหรือเปล่า ความนิยมอาจจะน้อยลงไปแต่หากมองในแง่การลงทุนนะอาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะที่สุดกำลังจะบอกว่าทุกวิกฤตมีโอกาสซึ่งวันนี้จะคุยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ผู้ที่จะมาฉายภาพว่าวิกฤตมันจะกลายเป็นโอกาสได้ยังไงคงจะไม่มีใครที่จะคุยได้ดีมากกว่าคุณพชรกฤษฏิ์ชื่นชมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพชรกฤษฏิ์
ใช่
Property จำกัดเพราะว่าท่านผู้นี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องของสินเชื่อในตลาดครับสินเชื่อสำหรับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ได้สัมผัสกับ ผู้ที่อยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ได้เห็นปัญหามาเยอะแยะนะเห็นการพลิกฟื้นเห็นการปฏิรูปมามากมายก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกันถึงวิสัยทัศน์ทิศทางอสังหาริมทรัพย์จากนี้ไปรวมถึงเรื่องของสินเชื่อที่ตึงตัวมากในตลาดอสังหาริมทรัพย์ จะมีวิธีการอย่างไรในการเอาชนะเรื่องเหล่านี้สำหรับประชาชนอย่างเรานะที่มีปัญหาสินเชื่อ วันนี้ทุกเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ น่าจะได้พูดคุยกัน ซึ่งเป็นการบันทึกเทปไว้ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ก็ต้องเรียนเบื้องต้นให้ทราบก่อนว่าเราไม่ได้มีการอัปเดตนะครับเรื่องที่จะต้องถามเรื่องแผ่นดินไหว ซึ่ง ในการบันทึกเทปครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้แหละ ซึ่งหลังจากนี้นะครับในโอกาสหน้าคงจะได้คุยกันถึง Impact ระยะยาวต่อไปนะในบรรยากาศของแผ่นดินไหว Aftermath นะครับสถานการณ์หลังแผ่นดินไหว แต่วันนี้มาคุยกันถึงภาพรวมเบื้องต้นนะพี่สุดนะ
ค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณพชรกฤษฏิ์ชื่นชม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพชรกฤษฏิ์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดครับ มาพูดคุยกับผมและพี่สุดถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในภาพรวม ทิศทางโอกาสความท้าทายนะครับในยุคนี้ที่มีสิ่งที่จะมาเป็นปัจจัยที่มันสร้างแรงกระเพื่อมให้กับแวดวงอสังหาเยอะแยะไปหมดเลยทั้งในประเทศและนอกประเทศในยุคนี้ ขอต้อนรับคุณพชรกฤษฏิ์เข้ามายังรายการเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้คุยกันในภาคอสังหาบ้าง ได้ยินมาเยอะแล้วครับคุณพชรกฤษฏิ์ว่า ปีที่ผ่านมามันก็จะมีบรรยากาศของความถดถอยเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าถดถอยจริงหรือเปล่าต้องถามคนที่อยู่ในแวดวง
อืม
ให้ประเมินภาพรวมของภาคอสังหาของเราก่อนนะครับว่าเท่าที่ผ่านมาตลอด1ปีเนี่ยนะครับตั้งแต่โดยเฉพาะตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ย2 เดือนกว่า
<laughs>
นะมาถึงจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
บรรยากาศอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือต้องย้อนกลับไปก่อนครับว่าถ้าพูดถึงภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีหลายๆองค์ประกอบที่เป็นผลกระทบทำให้ภาคอสังหาเนี่ยซบเซาลงไปตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราได้ยินเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ GDP ของประเทศเองก็ดีหนี้สินครัวเรือนเองก็ดีเรื่องนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อภาคอสังหาทั้งหมดครับคือต้องบอกก่อนว่าซบเซาไหมก็ต้องยอมรับครับว่ามีหลายภาคอสังหาหลายๆส่วนเนี่ยซบเซาลงไปค่อนข้างมาก แล้วก็ยุคเนี้ยณตอนเนี้ยผมว่ามันอยู่ในช่วงการปรับตัวแม้กระทั่งรัฐบาลเองเนี่ยเราก็เพิ่งทราบกันดีไปเมื่อเร็วๆนี้มีการออกเรื่องประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ
ใช่
จริงๆรัฐบาลเองเนี่ยก็สนับสนุนภาคอสังหามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยให้เกิดการซื้อภาคอสังหาที่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนการลดดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งช่วยเรื่องของหนี้สินปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่จะช่วยให้คนซื้อบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับให้ลดการไม่ว่าจะเป็นการไม่จ่ายดอกเบี้ยเองก็ดีหรือภาคอะไรเองก็ดีคือนโยบายของภาครัฐนะครับค่อนข้างออกมาช่วยเต็มที่แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็ไม่ได้ฟื้นตัวเร็วขนาดนั้นครับเพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันก็กระทบมาโดยตลอด
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าภาคอสังหาเองเนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสโชคดีมากๆที่บริษัทเราเนี่ยเป็น property lending มาโดยตลอด เราจะเจอกับผู้คนที่ทำภาคอสังหามาโดยตลอดเลย เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เราจะเป็นอสังหา100%
อืม
ทำให้เราเนี่ยได้รับ
อืม
เหมือนกับได้รับคำfeedback ต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆของลูกค้าของเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่ม developer เองไม่ว่าจะเป็นรายเล็กถึงรายใหญ่อะครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันกระทบตั้งแต่ไหน
ครับ
จริงๆมันย้อนกลับไปเนี่ยมันกระทบตั้งแต่ยุคโควิดแล้วนะฮะ ช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันชะลอไปหมด
อืม
แล้วก็หลังจากโควิดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าฟื้นตัวเนี่ยมันฟื้นตัวในภาคท่องเที่ยวแน่นอนชัดเจนณปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวณตอนนี้นี่
อ่ะ
ดีมากๆครับอาจจะดีกว่าก่อนโควิดไปแล้วในบางพื้นที่อย่างภูเก็ตเองพัทยาเองใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่กลับกันครับภาคอสังหาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้ประกอบการหรือว่า developer ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าการปรับตัวจากโควิดมาจนกระทั่งมาเจอเรื่องของหนี้สินครัวเรือนต่างๆจนณตอนนี้เนี่ยก็ยังปรับตัวกันอยู่แล้วยังต่อสู้กันอยู่ครับ เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ซบเซาอย่างเดียวแต่มันคือในเกมเนี้ยมันเป็นเกมยาวไปแล้วอะครับมันไม่ได้เป็นแค่แบบ
อืม อืม
เพียงแค่ชั่วคราวแล้วกลับมาดีขึ้นแต่ตอนนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆปรับขึ้นไปครับ
ครับ อืม
อืม
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้อสังหาริมทรัพย์ของบ้านเราอยู่ในช่วงที่ต้องปรับตัวขนาดนั้น โควิด -19
ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการเงินมากกว่าครับ คิดว่าเป็นเรื่องของการเงินเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าพอหนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันพุ่งสูงสูงที่สุดในบริษัทเลยแล้วพอหนี้สินครัวเรือนพุ่งสูงเนี่ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยหนี้เพิ่มจริงไหมฮะ
อืม
พอการไม่ปล่อยหนี้เพิ่มเนี่ยคนจะซื้อบ้านซื้อคอนโดก็กู้ไม่ได้ละ
ครับ
อืม
อืม
พอการกู้ไม่ได้ปุ๊บผู้ประกอบการหรือ developer ที่จะขายบ้านขายคอนโดได้ก็ขายไม่ได้จริงไหมฮะการขายไม่ได้มันเลยทำให้ทุกอย่างมันชะลอไปหมดครับ
ครับ
อืมตอน
หรือแม้กระทั่งโครงการใหญ่ๆเองเนี่ยครับที่ต้องการ funding ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนโครงการเนี่ย แบงก์เองก็มีคือแบงก์อยากปล่อยผมเชื่อว่าธนาคารอยากปล่อยมากๆเลยแต่ด้วยนโยบายต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ตอนเนี้ยมันก็ต้องชะลอการปล่อยสินเชื่อออกไปมันเลยทำให้ผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
develop เองก็ดีเรื่องของการขายเองก็ดีมันเลยทำให้กระทบไปหมดเลยครับ
อืมแล้วตอนนี้คุณนัทคะคุณโครงสร้างเศรษฐกิจตอนนี้ถ้าเรามองโครงสร้างเศรษฐกิจอะมันจะเป็นยังไงต่ออะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในแนวโน้มของการทำงานตอนนี้ไม่ว่าเป็นภาพรวมโครงสร้างมันจะรู้สึกค่อนข้างจะ มันระเนระนาดไปหมดเลยอะคุณนัทคะ
ครับถ้าส่วนตัวผมมองว่ามันก็ค่อยๆปรับตัวและฟื้นขึ้นนะครับคือถ้าภาคเศรษฐกิจเนี่ยพอพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจปุ๊บมันกว้างมากๆเลยครับพี่สุดก่อนอื่นเนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่ามันโตมากๆคืออย่างถ้าภาคอสังหาถ้าเป็นที่ภูเก็ตผมต้องบอกก่อนเลยว่า demand มหาศาล เพราะว่าตลาดภูเก็ตเนี่ยเราไม่ได้ภาคอสังหาไม่ได้ขายเพียงแค่คนไทยแต่เรามักจะเห็นว่าต่างชาติเข้ามาค่อนข้างมาก
อ่าใช่
ณตอนนี้เนี่ยภาคอสังหาที่ปรับตัวอย่าง developer บางรายเนี่ยก็จะปรับตัวไปในเรื่องของ leasehold มากกว่า freehold เพราะว่า leasehold เนี่ยต่างชาติเข้ามาจับจองเช่าระยะยาวได้มันทำให้เกิดกระแสเงินสดหรือว่า
อืม อืม
cash flow ในธุรกิจ
อ๋อ
freehold อาจจะขายได้ยากในตอนนี้อย่างเงี้ยฮะทีเนี้ยพอมาดูที่ภูเก็ตเองพัทยาเองหัวเมืองที่เป็นเมืองที่โตมากๆทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าตอนนี้มันโตอะโควิดอย่างที่พูดไปแล้วมันทำให้ส่งผลดีต่อภาคอสังหาที่ปรับตัวไปทำ leasehold กันเช่าระยะยาวแบบเนี้ยฮะ ถ้ามาดูในส่วนของอื่นในเรื่องอื่นๆของเศรษฐกิจทีนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วที่มันหนักๆอะครับณตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าหนี้สินครัวเรือนก็ยังพุ่งสูงอยู่แม้ทั้งภาครัฐเองพยายามปรับตัวช่วยในเรื่องของการหยุดดอกเบี้ยหรือว่าให้จ่ายเฉพาะต้นหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาไปอะครับ แต่มาดูในภาคเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆขยับลงยิ่งนโยบายที่ปรับลดดอกเบี้ยด้วยอะไรด้วยก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยมันค่อยๆปรับฟื้นตัวแต่คิดว่าไม่เร็วฮะก็คงต้องค่อยๆปรับไปทีละนิด ในภาค
มัน
ครับ
ค่ะ คือจริงๆมันกระจุกอยู่แค่บางจังหวัดอย่างเงี้ยคุณนัทมองว่ามันคือผลดีแทนที่จะเป็นในเรื่องของว่ามันไปกระจุกอยู่แค่ความเจริญเติบโตอยู่แค่บางจังหวัดอย่างเงี้ย อืมันเป็นผลดีหรือว่าเป็นผลอีกหลากหลายรูปแบบไหมอะคุณนัทเพราะว่า อย่างที่คุณนัทเราอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่อะมีอยู่ประมาณสี่ห้าจังหวัดอะนะที่มีเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ครับ จริงฮะ
คนก็แห่กันไปแล้วมันกระจุกอยู่ที่เดียวอะ
จริงๆส่วนอื่นก็เริ่มดีขึ้นครับพี่สุดแต่เออผมคิดว่าในจังหวัดอื่นๆเองก็ต้องปรับตัวนะไม่ว่าจะเป็น industry ไหนไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรืออุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยผมว่าก็ค่อยๆปรับตัวคือถ้ามาดูอย่างกรุงเทพเองตอนนี้ก็โตขึ้นเช่นกันนะครับการท่องเที่ยวกรุงเทพก็ดีมากๆเหมือนกันหรือแม้กระทั่งภาคอสังหาเองก็เราก็จะเริ่มเห็น การปรับตัวไปเป็น leasehold ค่อนข้างเยอะกว่า freehold อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าทุกส่วนนะครับในแต่ละจังหวัดตอนนี้ต้องปรับตัว ยุคนี้คือยุคของการปรับตัวครับและการสัญญาณของการปรับตัวผมว่ามันคือสัญญาณของการเติบโตนะเพราะว่าอะไรที่เราทำอยู่แบบเดิมๆแล้วมันยังไม่ได้ดีขึ้นนะฮะสำหรับผู้ประกอบการเองอะผมก็มักจะแนะนำลูกค้าผมทุกคนว่าเราก็ต้องดูเทรนด์ว่าตอนนี้ถ้าเราจะพัฒนาอสังหาหรือเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูว่ามันไปในทิศทางไหนเราจะสังเกตได้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยที่พูดว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นคำมาอยู่คู่คนไทยมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ยุคสมัยเก่าจนถึงตอนนี้
อืม
แต่ในท่ามกลางเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหรือในท่ามกลาง crisis วิกฤตณตอนนี้เนี่ยมักก็ยังเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในบางธุรกิจอยู่ หรือแม้กระทั่งธุรกิจทางออนไลน์เองอะไรเองก็ประสบความสำเร็จมากๆผมเลยมีความเห็นว่าในวิกฤตอันแสนเศร้าหมองเนี่ยมักจะมีโอกาสทองซ่อนอยู่เสมอถ้าวันนี้เราปรับตัวเข้ากับธุรกิจได้ปรับตัวกับเทรนด์ได้เงินมันจะวิ่งเข้าไปหากับเทรนด์ของมันนะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นครับ
ช่วย กับคุณนัดต่อเลยค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมอสังหาเองก็ดีหรือภาคผู้ประกอบการอื่นก็ดีมันมีจุดให้ต้องปรับตัวทั้งหมดครับอย่างผมเนี่ยมีลูกค้าที่ไม่ใช่แค่อสังหาอย่างเดียวเช่นผมมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม เดิมเนี่ยเขาเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่เป็นสันดาปอะครับ
อืม
ชิ้นส่วนรถยนต์ที่เป็นใช้เครื่องน้ำมันเนี่ยตอนที่เขาเรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้ปรับตัวเขาก็เลยแย่มากๆเลยก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจบอะฮะ เขาก็ต้องมา
ค่ะ
reset ตัวเองใหม่ ตอนนี้เขามาขอสินเชื่อเราเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะตอนเนี้ยเทรนด์ของการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ต่างๆเนี่ยมันไปในทาง รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเขาก็เลยตัดสินใจไปคุย contact กับทางจีนทางญี่ปุ่นเพื่อที่จะเปลี่ยนลายผลิตของตัวเองทั้งหมดใช้เงินเนี่ยไปปรับโรงงานของตัวเองเนี่ยให้ผลิตชิ้นส่วนที่เป็นไฟฟ้าได้ซึ่งปัจจุบันคือต้องบอกก่อนว่าดีกว่าเดิมมากๆ ก็คือมันเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้ากับเทรนด์แล้วก็ดูว่ากระแสของเศรษฐกิจเนี่ยมันไปในทิศทางไหนครับ
อืมจริงๆเมื่อกี้เราย้อนกลับไปนะคุณตีคะย้อนกลับไปที่คุณนัทบอกว่าโอกาส
ต้องบอกว่า ในวิกฤตมีโอกาสเนาะ ครับ
โอกาสตรงส่วนนี้เอาโอเคเราเจาะลึกไปที่ property ก่อนเลยไปที่ตัวอสังหา วิกฤตในท่ามกลางวิกฤตมีโอกาสคุณนัทมองว่าตอนนี้โอกาสที่ถ้าหน้าใหม่ developer หน้าใหม่หรือคนที่กำลังโดนวิกฤตหรืออะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมองโอกาสตรงส่วนนี้ตรงส่วนไหนบ้างอะค่ะ
คือคนเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมอครับพี่สุดผมเชื่ออย่างนั้นวันนี้ถ้าเราไปมองแต่ว่าเราเจอวิกฤตหรือว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงพอเราไปโฟกัสแต่ปัญหาครับเราก็จะเจอแต่ปัญหาเต็มไปหมดจนเราไม่ได้เห็นว่าจริงๆถ้าเราไปมองว่าเหมือนเปลี่ยนคำถามอะครับตั้งคำถามใหม่เวลาคนเราเจอเรื่องอะไรครับเราจะมักตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนี้มันถึงเกิดกับเรา พอเราตั้งคำถามอย่างนี้ปุ๊บเราจะตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้ทันทีเพราะว่าเราก็คือคนที่ถูกกระทำเศรษฐกิจกระทำให้เราเจ๊งเศรษฐกิจทำให้เราแย่ลงเราเลือกที่จะบ่นด่ากล่าวโทษรัฐบาลใดต่างๆนานาเนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถปรับตัวได้เลยเพราะเราจะไม่มองเห็นโอกาสนั้นเลยแต่ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ครับง่ายๆเพียงแค่เราตั้งคำถามว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะมันกำลังบอกอะไรเรามันกำลังสอนอะไรเรามันกำลังให้เราทำอะไรบางอย่างคือพอเราตั้งคำถามดีเราจะได้คำตอบที่ดีครับ ผมว่ามักจะบอกกับคนที่เป็นผู้ประกอบการเสมอว่าลองตั้งคำถามดูว่าตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันกำลังสอนอะไรเราหรือมันกำลังบอกอะไรเราอยู่ เขาก็เลือกที่จะตั้งคำถามนั้นดูแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันยังมีช่องทางหรือว่า solution ที่จะทำให้เขานะสามารถต่อยอดจากธุรกิจเดิมหรือแม้กระทั่งปรับตัวเดิมได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ว่า developer เองเนี่ยที่ทำคอนโดมิเนียมขายทำ resident เองเนี่ยครับ พอขายเป็นฟรีโฮเนี่ยขายยากขายไม่ได้ลูกค้ากู้ไม่ผ่าน แต่ปัจจุบันผมไปแนะนำอยู่โครงการหนึ่งให้เขาเปลี่ยนเป็น leasehold ก็ได้กลุ่มชาวฮ่องกงจีนไต้หวันมาเช่าจนปัจจุบันเช่าเต็มไปหมดเลย และการเช่า leasehold เองทำให้เขาได้เกิด
อืม
cash flow และทำให้เขาสามารถไปต่อยอดในโครงการอื่นเขาได้อีกด้วย ผมก็เลยคิดว่าเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาจงมองหาโอกาสครับผมเชื่อว่าในท่ามกลางวิกฤตมีโอกาสเสมอ
อ่ะ
อืมนะครับ
ถ้าตรงนั้นคือนักลงทุนแต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปคนไทยอะฮะคุณนัท
อืมครับ
คนไทย ทีนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเขาเรียกความคล่องสภาพคล่องอะไรตรงนี้เนี่ย
สภาพคล่อง
อ่า ความ
ครับ
ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยสภาพคล่องของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะแยกย่อยลงไปเหมือนเราจะพูดถึงในเรื่องของหนี้ครัวเรือนเมื่อกี้เนี่ยแล้วถ้าเราแยกย่อยลงไปสภาพคล่องของคนไทยตอนนี้
ได้เลยฮะ
แล้วถ้ามันเกิดวิกฤตที่เจอเมื่อกี้เนี่ยเหมือนอย่างเราคุยอะใน part ของประชาชนคนไทยเนี่ยเราจะยังไงต่อ
อืมผมก็คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องของการปรับตัวจริงๆนะคือถ้าทำเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเรามีหนี้สินมากถ้าพูดถึงเรื่องหนี้สินก่อนเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าในแต่ละหนี้สินเนี่ยเราจะต้องบริหารจัดการมันยังไงคืออย่าเพิ่งไปท้อต้องมีกำลังใจกับมันก่อนฮะคือถ้าพูดถึงรายย่อยเลยที่เราเจอเนี่ย
อืม
สมมติเอายกตัวอย่างจริงๆเลยก็ได้ครับกลุ่มลูกค้ารายย่อยของบริษัทเราเนี่ยมักจะเป็นหนี้เสียค่อนข้างเยอะ ซึ่งการเป็นหนี้เสียไม่ใช่เรื่องไม่ดีผมก็จะบอกเขาเลยว่าการเป็นหนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ
อืม
การสิ่งหนึ่งที่ก่อนอื่นที่เขาต้องกลับมาดูอะครับการที่เขาเป็นหนี้เสียเยอะเนี่ยต้องมาดูว่าเขาเป็นหนี้หลายทางหรือเปล่าอย่างแรกคือถ้าเขาเป็นหนี้หลายทางเนี่ยเขาบริหารจัดการหนี้เหล่านั้นยังไง คือการที่เราเป็นหนี้แสดงว่ารายได้เราเนี่ยมันไม่พอสำหรับรายจ่ายแล้วเราเลยเป็นหนี้พอเราดึงเอาเงินอนาคตมาใช้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
<coughs> ทีนี้พอมาดูที่หนี้สินเนี่ยที่มันมีหลายทางเราก็ต้องโฮมันไว้ก่อนว่าโอเคเรามีหนี้สินทั้งหมดกี่ทาง ทีนี้เรื่องที่สองที่ต้องมาดูก็คือเรื่องของรายได้ วันนี้บางคนมักจะบอกว่าโห สมมติว่าเงินเดือน30,000ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดบัตรเครดิตนู่นนี่นี่นั่นเต็มไปหมดอย่างเงี้ยคือมันไม่มีทางจะหมดหนี้ได้พิสุทธิ์ก็ใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆแต่เพียงแค่ว่าวันนี้รายได้ที่มันไม่เพียงพอเนี่ยจะทำยังไงให้รายได้มันเพิ่มถ้าพูดถึงพนักงานประจำก่อนเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าพนักงานประจำเองเนี่ยก็ต้องซื่อสัตย์ต่อเวลาในการทำงานเขาไม่สามารถทำงานอื่นในเวลาทำงานได้ แต่ผมมองว่าในยุคนี้เองเนี่ยมันเป็นยุคที่หาเงินง่ายมากๆนะครับ ยุคนี้คือยุคที่หาเงินง่ายที่สุดตั้งแต่แบบผมเกิดมาเลยคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะทำงานเนี่ยมันไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีไลน์ไม่มีการ ทำงานกันติดต่อกันง่ายขนาดนี้มาก่อนนะครับยุคนี้คือยุคที่เราคุยกันผ่านออนไลน์แล้วสามารถโอนเงินกันได้เลยทุกอย่างมันง่ายไปหมด ผมเลยบอกว่าจริงๆการหารายได้เสริมเนี่ยมันคือเรื่องของการปรับตัวจริงๆนะบางคนมักจะบอกว่าโหไปขายของออนไลน์มาแล้วลองมาแล้วเห็นเขาว่าดีแต่ก็เห็นขายไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยฮะคือก็ต้องรู้ก่อนเพราะบางทีเรารู้น้อยปัญหาเยอะรู้เยอะปัญหาน้อยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่า
อืม
ไอ้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยทำยังไงมันถึงได้เงินจริงๆ หรือการที่ไปแบบไปเชื่อเขามาฟังเขามาเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันครับพี่เพราะว่าฟังเขานี่เขาแบบทำมาดีแต่เขาไม่ได้บอกวิธีการที่ทำอย่างถูกต้องเราก็ทำไม่ได้ คือถ้าพูดถึงกลับมาที่ว่า ประชาชนทั่วไปนะตอนนี้เนี่ยที่มีปัญหาหนี้สินครัวเรือนเองอะถ้าส่วนตัวผมมองนะผมมองว่าเรื่องหนี้ต้องเจรจาทำยังไงก็ได้ให้มันผ่อนให้น้อยลงหรือทำยังไงก็ได้ให้ปรับโครงสร้างหนี้ให้มันเป็นโอกาสให้เรา สองคือพอเจรจาแล้วอย่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมฮะลองมาดูว่ารายได้เนี่ยเราจะเพิ่มมันได้ยังไงจากงานประจำหรือถ้าบางคนทำธุรกิจอยู่จะปรับตัวไงให้มันเข้ากับเทรนด์ให้เข้ากับกระแส พอยุคนี้คือยุคที่หาเงินง่ายจริงๆยุคที่เพียงแค่ว่าใช้เวลาจาก ไปดูโซเชียลมีเดียที่แบบใครทะเลาะกับใครหรือใครแบบอะไรอย่างเงี้ยเสพสื่อยังไงอย่างเนี้ยเอาเวลาเสพสื่อตรงเนี้ยนะครับผมว่ามันคือเอาไปเป็นช่องทางการหาเงินก็ได้ และไม่จำเป็นต้องขายของออนไลน์อย่างเดียวแต่ผมว่ายุคนี้ affiliate เองการแนะนำเองอ่ะก็ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท จริงไหมฮะอย่างบางคนเนี่ยมาแนะนำลูกค้ามาขอสินเชื่อกับเราแล้วได้ค่าคอมไปเงี้ยก็ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท
อื
ทั้งนั้นที่เขาก็เป็นคุณหมอเป็นข้าราชการทำงานประจำอย่างเงี้ยแต่ก็คือเรียนรู้วิธีที่จะแนะนำให้คนมาเหมือนผมนะครับผมเองก็โตจากการเป็นนายหน้ามาก่อนสมัยเด็กๆเนี่ยเงินจากภาคการเงินอสังหาแรกในชีวิตผมคือการแนะนำให้คนไปกู้นะครับ
ม อืม
ผมแนะนำให้คนคือยุคนั้นเนี่ยมันเป็นการติดป้ายประกาศขายบ้านอยู่ผมก็ขับรถไปแล้วเห็นคนติดป้ายประกาศขายบ้านอยู่ใช่ไหมฮะเราก็ถามว่าอันเนี้ยทำอะไรอยู่เหรอพี่บ้านหลังเนี้ยเรารู้จักเขาก็บอกว่าถ้าน้องแนะนำให้คนมาซื้อบ้านหลังนี้ได้เนี่ยน้องจะได้เงิน ผมก็ ไม่ได้ลงทุนอะไรฮะแต่ยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะสิ่งที่ผมทำคือผมก็ต้องไปปริ้นโบรชัวร์ <laughs> ไปแจกตามตลาดนัดเข้าใจไหมฮะคือมันยากกว่ายุคนี้มากแต่ยุคนี้ถามหน่อยครับโพสต์ขายบ้านขายคอนโดขายสินค้าอะไรแล้วแต่คนเห็นตลอดเวลาคนดู เล่นโซเชียลมีเดียตลอดเวลามันทำได้ครับการเป็นตัวกลางหรือ
อืม อืม
affiliate อะก็ทำให้เราไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว
อืม
แนะนำไปก็มีรายได้ได้เหมือนกันบางคนมักจะตั้งคำถามว่าก็ไม่มีเงินทุนไงเอาไปลงทุนอะไรอะซื้อของมาขายออนไลน์ก็ต้องลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ ยุคนี้จริงๆมันคือโอกาสถ้าเรามองเห็นเราจะรู้เลยว่าเราไม่ต้องลงทุนเลยใช้แค่ความรู้ความสามารถและเวลาที่เรามีเนี่ยสามารถสร้างเงินให้ได้แล้วแค่เนี้ยก็จะสามารถช่วยให้กลุ่มที่เป็นปัญหาหนี้สินเนี่ยให้หารายได้เพิ่มขึ้นมาได้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเสริมสุดท้ายคือผมมักจะ
อืม
บอกกับผู้คนแล้วตอนนี้เจอบ่อยมากครับพี่สุดคือหนี้สินนอกระบบ พวกหมวกกันน็อก
อ๋อ
<laughs> พวกรายวันอะไรเงี้ย คนลูกค้า <laughs> ลูกค้าผมตอนนี้เจอสิ่งเหล่านี้มากผมมักจะบอกเลยว่าอย่าเพิ่งไปครับผมว่าฝืนดีกว่าคือบางคนเนี่ย เออ พี่สุดครับมันอย่างนี้ สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยเมื่อเช้าผมเพิ่งคุยกับลูกค้าผมมา ลูกค้าผมเนี่ยกู้บริษัทเราไปเพื่อที่จะไปจ่ายค่ารถค่าบ้าน ทั้งที่เป็นอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาจ่ายค่ารถค่าบ้านไปเนี่ยก่อนหน้าจะไปจ่ายค่ารถค่าบ้านเนี่ยเขากู้นอกระบบมาเพื่อจ่ายค่ารถค่าบ้านผมถามว่าเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนั้นเขาบอกว่าเพราะเขาไม่ต้องการเสียเครดิต
อืม อืม
แต่การไปเอาหนี้ร้อยละ10ร้อยละยี่หรือร้อยร้อยมาจ่ายค่ารถค่าบ้านอย่างเงี้ยเขามันก็ทำให้เขาแย่ลงจริงไหมฮะเขาก็พูดมาประโยคนึงน่าสนใจมากเขาบอกว่าก็รถอะจ่ายช้าก็โดนยึดจ่ายช้าก็ไม่มีรถขับไปทำงานหรือทำมาหากินแล้วจ่ายช้าแค่เดือนสองเดือนก็โดนยึดต้องเสียเครดิตแล้วผมมองว่าเออส่วนนี้มันก็สำคัญเพราะบางทีไอ้ความกดดันการเงินของเขาเนี่ยมันทำให้เขาตัดสินใจไปกู้นอกระบบมาเพื่อปิดหนี้แล้วสุดท้ายก็จะเป็นหนี้เพิ่ม
อืม
สร้างหนี้ปิดหนี้แล้วก็หนี้ก็จะพอกพูนอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเรื่องนี้ก็สำคัญคือเรื่องความรู้ทางด้านการเงินผมว่าคนไทยเราต้องมีนะ มันก็จะช่วยให้เขาบริหารจัดการหนี้สินต่างๆได้ด้วยครับ
เดี๋ยวไปเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้าทิ้งไว้ตรงนี้ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะเท่าที่คุยมาเนี่ย
อ่า
มันเป็นโอกาสจริงๆเป็นโอกาสที่เราอาจจะมองเห็นนะไม่ใช่แค่ว่ามองเห็นว่าเป็นอุปสรรคว่า ทุกวันนี้มีแต่แรงจูงใจให้สร้างหนี้เท่านั้นแต่ว่าทุกวันนี้ยังมีโอกาสด้วยในการทำมาหากิน ฟังแล้วชอบจริงๆนะครับที่วันนี้คุณพชรกฤษฏิ์ได้มาแชร์ให้เราได้ฟังกันนะแม้เลยไม่ได้ ต่อยอดเรื่องอสังหาริมทรัพย์เท่าที่ควรแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาต่อกันนะครับแต่เท่าที่ฟังมาก็จะเห็นทิศทางคร่าวๆแล้วในภาพรวมรวมไปถึงหลักการในการบริหาร การก่อหนี้การทำมาหากินในยุคนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นตอนที่เราคุยกันสนุกสนานมากในวันนี้แต่คุณพชรกฤษฏิ์จะอยู่กับเราต่อ ใน สัปดาห์หน้า นะส่วนวันนี้เราสองคนแล้วก็คุณพชรกฤษฏิ์ขออนุญาตลาไปก่อนในเวลาเพียงเท่านี้นะเวลาดำเนินมาช่วงท้าย พบกันสัปดาห์หน้านะครับ
ขอบคุณครับ
นี้ขอบพระคุณนะครับคุณพชรกฤษฏิ์แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz